สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็มาเลือกหินหรือว่าเลือกไพ่กันนะคะวันนี้จะมีทั้งหมด2กองหัวข้อของเรานะคะก็คือว่า อะไรดีเดี๋ยวนะ <laughs> เขาสำนึกผิดไหมนะคะเขาสำนึกกับสิ่งที่ทำกับเราหรือเปล่าแล้วเขาอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันนี้จะเป็น EP ที่2นะคะ คลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหากันไม่จำเป็นว่าเลิกลาหรือไม่เลิกลาเอาเป็นว่าคุณคิดอยู่ในใจไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแฟนก็ได้เป็นใครก็ได้ที่เคยแบบว่าทำให้เรา broken heart หรือเพิ่งเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่โอเคไปอ่ะเขาสำนึกกับสิ่งที่เขาทำไหมแล้วเขาอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไหมนะคะคลิปนี้เป็น general ทั่วไปดูได้สำหรับทุกสถานะแล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่ความรักอย่างเดียวนะคะ วันนี้นะคะกองที่1นะคะไปเริ่มกันเลยกองที่1นะคะชื่อว่าหินเซอร์เพนทีนนะคะตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของหินตัวนี้เขาเรียกว่าหินแห่งการทำสมาธิแล้วก็ช่วยให้คุณพบกับความสงบภายในใจนะคะแล้วก็ เพื่อช่วยให้เราสามารถที่จะขอพรกับเทพได้2ครั้งนะคะที่หมอโบชอบก็คือว่าสามารถขอพรได้2ครั้งพรอันศักดิ์สิทธิ์2ครั้งลายเขาชัดเราก็สวยมากๆสำหรับคนที่ชอบสีนี้เนาะหรือว่าส่วนใหญ่หมอโบจะดูหินเนี่ยนะคะ จะดูที่คุณสมบัติมากกว่าที่สีสันนะคะเพราะว่าสำหรับนักสะสมมาเนาะอันนี้คนละตัวนะคะ แต่ตัวนี้ลายเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลายเขาจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าหินแห่งการขอพรนั่นเองนะคะเป็นหินที่ดีในเรื่องของสมาธิแล้วก็ บางคนนะคะสำหรับ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การบำบัดนะคะก็จะบำบัดที่เกี่ยวข้องกับน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับสตรีหรือว่าพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนอย่างเช่นเรื่องอื่นก็ เกี่ยวกับสัตว์มีพิษขับไล่พลังงานด้านลบรักษาอาการแปรปรวน นะคะ ทางด้านอารมณ์แล้วก็ส่งเสริมความสามารถในการแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็แก้ความขัดแย้งด้วยสันติวิธีนะคะตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้เอาวางไว้บนผิวหนังนะคะจะช่วยในเรื่องของการรักษาโรค ได้ด้วยนะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะเสิร์ชหาข้อมูลได้นะคะ ทำให้เราผ่อนคลายด้วยนะคะหลากหลายเลยแหละนะนี่คือกองที่1ชื่อพอมากชื่อว่า Serpentine นะคะ Serpentine นะคะ เกรดพรีเมียร์ สวยชัด เอาตายแล้ว <laughs> ต่อมากองที่2กองที่2อันนี้จะเป็นแบบว่าไมก้าในคอร์สใสนะคะไมก้าก็จะเกี่ยวข้องกับความร่ำรวยนะคะแล้วก็การพูดผีปีศาจครับล้างพลังงานด้านลบกุญไสต่างๆนานานะคะตัวนี้เขาจะเป็นคอร์สใสนะคะ แล้วก็มีตัวไมก้าอยู่ข้างในนะคะเนื้อใส ตัวนี้ก็แบบกิ้งเช่นกันนะคะในเรื่องของการดูดซับนะคะความร่ำรวยด้วยแล้วรวมไปถึงแบบการปกป้องคุ้มครองนะคะสำหรับผู้ที่สวมใส่ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อ่ะเดี๋ยวถึงขอนแก่นนะคะ <laughs> จะโพสให้ตั้งแต่วันที่ เท่าไหร่11เป็นต้นไปจะเริ่มโพสให้ส่วนบางเส้นหมอโบไม่โพสแสดงว่า มีเจ้าของเขามารับไปแล้วนะคะเส้นใหญ่ๆหนักๆเนี่ยมี คนที่นั่นเขามารับไปแล้วก็จะไม่โพสนะคะเพราะว่าหมอโบไม่มีเวลาโพสจริงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอชมนะคะไปเริ่มกันสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1ก่อนนะเขาสำนึกอะไรบ้างหรือเปล่า นะคะ กองที่1ไม่รู้แหละว่าเขาทำอะไร กับคุณหรืออะไรยังไงแต่เขาสำนึกบ้างไหมเนาะ มาดูคนที่คุณถามถึงก่อน พลังงานคุณกับคนที่คุณถามถึงก่อนนะคะ The Hierophant ขึ้นมาอยู่ในช่วงของการ ทำใจดีอะทำเหมือนใจดีอะ Page of Wands ขึ้นมา โอ้โหอกหักเหรอคะ กองนี้ Energy ขึ้นมาในลักษณะของความอกหัก รักสามเศร้าอะไรไปประมาณเนี้ยอกหักรักสามเศร้าหรือว่าเอาตรงๆเจ็บปวดนะคะ มีเหมือนการให้อภัยกันเกิดขึ้นอยู่นะ ก่อนหน้านี้คุณกับคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นความสัมพันธ์อะไรหมอโบจะไม่เจาะจง <laughs> รู้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์อะไรสามารถเป็นได้หลากหลายนะคะคุณจะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามแต่เขาน่ะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดหัวใจเรามาดูว่าเขาสำนึกหรือเปล่าไงไม่ว่าจะเป็นแฟนหรืออะไรก็ตามดังนั้นมีวิจารณญาณในการรับฟังเนาะอ่านหัวข้อดีๆนะคะ ความสัมพันธ์หรือคุณกับคนคนนี้มันมีความเครียดนะคะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเราก็หักหลังนะคะแทงข้างหลังกัน นะคะแทงข้างหลังกันตอนนี้มีใครสักคนนะคะกำลังนึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนึกถึงคุณงามความดีอะไรบางอย่างอยู่ความสัมพันธ์นี้แบบไม่ใช่ธรรมดาเจ็บมากเลยแหละแทงข้างหลังจุกๆเต็มๆแล้วก็เจ็บจริงๆนะคะแบบ เฮ้ย <laughs> ไม่รู้ว่าไง <laughs> นะคะเจ็บอ่ะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูกองนี้เลือกกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภสิงห์ธนูเมษนะคะ ก็ได้ ไม่จำเป็นแต่ว่าสถานการณ์คุณตอนนี้เป็นอย่างนี้กับคนคนนี้ มาดูนะคะว่าเขาคนนี้นะตอนนี้เป็นยังไงแล้วเขาสำนึกอะไรบ้างไหม Seven of Cups ตอนนี้เหมือนเขากำลังแบบมีอะไรคิดอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็เหงาแล้วก็เศร้าด้วย เขาอยากที่จะแก้ไขปัญหานะคะ เหงาเศร้า แก้ไขปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มีความคิดอยู่ที่จะแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต หรือมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันน่าจะเกิดปุบปับฉับพลันไหมคะ คุณกับเขา เหมือนเขากำลังตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหานะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ตอนนี้นี่คือพลังงานของเขานะคะ แต่เขาก็เป็นหงอยๆเหมือนกันเนาะ มาดูกับคุณนะคะ เขาสำนึกอะไรบ้างไหม หมอโบรู้แค่ว่าเขาอยากจะแก้ไข มาดูกับคุณเขาสำนึกอะไรบ้างไหมSix of Pentacles สำนึกค่ะ คนนี้น่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำไหม ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุดินก็ได้ เขาสำนึกอะไรบ้างไหม เขาอยากจะกลับมาขอโทษแล้วก็คืนดีกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นกรณีความสัมพันธ์ใดก็ตาม นะคะ มีการแบบ สำนึกนะคะ ถึง น้ำใจของเรา ถึงความดี ถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำให้เขา หรือว่าเคยบอกเคยสอนเคยแบบให้คำแนะนำอะไรดีๆไปอ่ะ เป็นความรู้สึกดีๆที่เขานึกถึงตรงนั้นนะคะ King of Swords ขึ้นมา คนนี้น่าจะเป็น energy ที่แบบว่า หมอโบไม่รู้คุณถามถึงใคร คุณอาจจะถามมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าคะ Page of Cup คนนี้นะคะ น่าจะมีคนที่เขาไปเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นบุคคลที่3 ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะ มีชาวธาตุน้ำธาตุไฟธาตุ ลมด้วยนะคะ หลากหลายธาตุนะ มีความเกี่ยวข้องกับหลากหลายคน นะคะ คือคิดหลายอย่างหลาย คิดถึงหลายอย่าง คิดถึงหลายคนหลายสถานการณ์นะคะ ถามว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไหม ก็สำนึกผิดแหละ แต่ก็สำนึกผิดกับคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ เพราะไม่ใช่แค่เราอะนะคะ ที่เจ็บปวดก็อาจจะมีหลายคนเนาะ เอามาดูกับคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะ Seven of Swords ไม่รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นความลับหรือเปล่า นะคะ คนในความลับหรือเขามีความลับกับคุณหรือว่า energy ของ toxic หรือว่าคนที่อยู่ในความลับก็ได้นะคะ ตอนนี้ตรงๆนะคะ เขาส่องคุณอยู่ เขาส่องดูคุณ เขาส่องดูสถานการณ์นะคะ เขาส่องดูสถานการณ์อยู่ว่า เอ๊ะ จะยังไง คุณจะยังไงเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาส่องคุณอยู่ค่ะ ณ ตอนนี้ Three of Cup บางทีถ้าคุณบล็อกเขาหรืออะไร เขาก็ส่องคุณผ่านเพื่อน นะคะ ส่องคุณอยู่ ถามว่าสำนึกไหม สำนึก ตอนนี้เขาทำอะไร เขามาหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณ หรือว่ากำลังส่องดูสถานการณ์อยู่นะคะ เขาคิดจะทำดีกับเราหรือว่าแก้ไขอะไรบางอย่างไหม The Death นะคะ บางคนถ้าเพิ่งเลิกเพิ่งจบไปแล้วนะคะ สดๆ ใหม่ๆหมาดๆเลย <laughs> อย่างนี้ Justice ขึ้นมา ยังมีอีโก้อยู่นะคะ ก็รู้สึกสำนึกนะ แต่ฉันยังไม่อยากจะแก้ไขอะไรตอนนี้ ฉันรู้ว่าฉันผิดเต็มๆนะคะ แต่ว่าอีโก้สูงนะคะ ใจอยากที่จะขอโทษอยู่ แต่ยังไม่อยากที่จะแก้ไข เพราะเหตุมันเพิ่งเกิดขึ้น แต่ก็มีความหัวร้อนใจร้อนอยู่ ก็รู้ว่าผิดนะ แต่ก็ฉันก็ยังมีอีโก้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้ตัวว่าผิดนะคะ แต่มันก็ยังทำเหมือนเขารู้สึกว่า แค่ขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย มันหรือว่าพยายามแสดงออกในลักษณะของการสำนึก มันก็ดีแล้ว แต่ว่าตัวเขายังมีอีโก้นะ ยังยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ ไฮไลท์นะคะ ความในใจจากเขาถึงคุณแล้วกัน ความในใจจากเขาถึงคุณ เขายังแคร์คุณ เขายังห่วงคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็ตาม เขายังอยากจะกลับมา ในชีวิตคุณอีก สำหรับคนคนนี้ บางคนเป็นทางไกลก็ได้ เขาแค่รอจังหวะรอช่วงกลับมาแน่นอนค่ะ ยังไงยังไงก็กลับมาแน่นอนนะคะ เขายังตัดคุณไม่ได้ ตัดคุณไม่ขาดนะคะ อาจจะมากสุดสำนึกแล้วก็อยากขอโทษ แต่ยังไม่ได้ปรับปรุงตอนนี้ มันต้องใช้เวลา เพราะคนคนนี้ หัวดื้อหัวแข็งนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกตัวนี้เส้นนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ต่อมาเรามาดูกองที่2ค่ะ ไมก้านะคะ หินเศรษฐีอะค่ะ หินเศรษฐี เดี๋ยวขอเก็บไพ่กันนะ มาค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกตัวนี้นะคะ กองที่2นะคะ หรือเส้นที่2 กิ้งมากตัวนี้ ใส่กิ้งเกรดดีนะคะ <laughs> ยังไม่ได้โพสสักทีนะ มาดูสำหรับคนที่คุณถามถึงรวมกับคุณเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ ไม่รู้แหละว่าความสัมพันธ์อะไรยังไงเรามาดูกันนะคะ Ace of Wands ขึ้นมา Temperance King of Pentacles ฮะ The World Energy ของคุณกับเขาบางคนอาจจะคุณอาจจะดีลอยู่กับชาวทางไกลก็ได้นะคะ หรือบางคนก็เพิ่งเริ่มต้นเริ่มคุยนะคะ เริ่มเคลียร์อะไรบางอย่างกับคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือรวมไปถึงว่าคุณเพิ่งเริ่มคุยกันคบกันนะคะ ก็ได้นะ เอาแหละ energy ของคุณนะ ไม่รู้ว่าทำอะไร แต่ มันมีในลักษณะของ มันพัฒนาไปเร็วมากอะ่ะ มันเกิดขึ้นเร็วนะคะ แต่ก็ไม่ถึงว่าร้ายแรงอะไรนะ แต่มันเป็นแบบการเปลี่ยนแปลง อยู่ในนี้ขึ้นมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในนี้ขึ้นมา แล้วก่อนหน้านี้น่าจะจบ นะคะ หรือว่าเพิ่งเริ่ม หรือว่ามีการแก้ไขปรับปรุงบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยน่าจะเป็นชาวธนูพฤษภมังกรกันพิจิกก็ได้นะคะหรือรวมไปถึงตัวคุณเองด้วยถ้าถามถึงเขาคนนั้นดีกว่านะคะว่าในตอนนี้เขาสำนึกอะไรบ้างกับสิ่งที่เขาทำลงไปแล้วเขาทำอะไรบ้างนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรแต่มาดูว่าเขาสำนึกกับสิ่งที่ทำหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ใดก็ตามนะคะ Six of Swords เหมือนเขาทำใจนะคุณ ถ้าเป็นทางไกลเนี่ยเหมือนเขาทำใจจำใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็น on on off off หรือเปล่า on on off off นะคะเหมือนดูกัน ดูกันแล้วก็แบบเจอกันคุยกันแล้วก็เบรกแล้วก็ on on off off ไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นทางไกลชัดมากนะคะแล้วก็เหมือน สำหรับตัวเขาอ่ะมันเหมือนการตัดใจอ่ะเหมือนพยายามทำใจที่จะตัดใจจากเราตอนนี้หรือว่า ก็ช่างเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เหมือนเขามั่นใจในตัวเองนะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ เป็นคนที่บ้างานมั่นใจในตัวเองหรือเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะแต่เป็นบางทีเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงสันโดษพอสมควรแต่เป็นคนที่เข้ากับสถานการณ์ได้ทุกเรื่องคนคนนี้นะคะ มาดูว่าเขารู้สึกสำนึกไหมล่ะกับสิ่งที่ทำ สำนึกไหม Ace of Pentacles เหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะ take action กับการแสดงให้รู้ว่าสำนึกนะ ไม่พร้อมที่จะ take action นะคะ ยังมีอะไรบางอย่างคิดอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายที่เขาโฟกัส Seven of Swords นะคะ อันนี้ก็มีความลับขึ้นมาอีกแล้วมี energy ของความลับความแอบเกิดขึ้นนะคะเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขามีความลับนะคะ ตองเจ็ดขึ้นมาเลยอันนี้นะคะ <laughs> อันนี้ดาวเจ็ดเลขเจ็ดเป็นเลขดาวเสาร์เอาล่ะถามว่าสำนึกไหมอ่ะ ยังไม่ถึงขั้นสำนึก ยังไม่พร้อมที่จะรู้สึกอะไรในเรื่องของความสำนึก นะคะ มันเหมือนยังไม่พร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยนะทำไมอ่ะ The High Priestess ถามว่าลืมยังไม่ลืมกับสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็ยังไม่ลืมความรู้สึก ดีๆที่เคยมีนะคะมันเป็น intent นิดนึงแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีเงื่อนไขอ่ะคุณกับเขา นะคะ ตอนนี้ได้แค่สอดส่องมองกันเฉยๆมอง แอบมองส่องเฉยๆ คนนี้มีความแบบโรแมนติกนะถ้าเขาเป็นคนรักแต่ถ้าไม่ก็คือเขาเป็นคนที่แบบจิตใจเซนซิทีฟพอสมควรนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่พูดมากนิดนึงบางทีนะคะ ถามว่าเขาสำนึกอะไรไหมยังไม่ได้มีอะไรที่แบบสำนึกมากเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขามั่นใจในตัวเองพอสมควรนะคะมาดูกับคุณเขาคิดยังไง กับคุณเขาคิดยังไงตอนนี้เขาเสียใจค่ะ เขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียใจอาจจะเสียใจทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> The Empress นะคะ เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีความรู้สึกเหมือนเขาแบบ เหมือนเขาเสียดายอยู่นะ เสียดายกับสิ่งที่ทำลงไปไม่น่าทำอะไรลงไปแบบนี้ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็ตาม นะคะ ถามว่ารู้สึกผิดไหมก็อาจจะรู้สึกแต่ยังไม่ถึงขั้นสำนึก นะคะแต่ถ้าเป็นสำนึกก็อาจจะเป็นสำนึกที่เสียดายเรานะคะสำหรับคนคนนี้ ขอดู5ถ้วยมาบอกว่าอะไร5ถ้วย เขามีความเครียดอยู่ในใจอยู่แล้วอะเรื่องคุณกับเขา นะคะคุณกับเขาน่าจะเครียดแล้วก็มีความแบบ แรงอยู่นะ energy ในเรื่องของการเลิกลากันหรือว่าเรื่องที่แบบว่าเป็นอะไรที่รู้แล้วแบบทำให้เจ็บทำให้เครียดอย่างเงี้ย นะคะมีเหตุผลไหม เหตุผลนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงินความเห็นแก่ตัวหรือสิ่งที่บอกไม่ได้หรือความลับบางอย่างนะคะ เกิดขึ้น มาดูว่ามีแนวโน้มที่เขาจะทำดีขึ้นกว่านี้ไหมกับเรามีแนวโน้มไหม Ace of Wands Two of Wands มีอยู่มีแนวโน้มอยู่นะคะเพราะตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่ เห็นไหมเขาคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาไม่ได้มีเวลามา take action นะคะเพราะเขาก็อีโก้สูงแล้วโฟกัสที่สิ่งที่เขาทำตอนนี้ นะคะ Queen of Swords บางทีบุคลิกเขาคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมดูเหมือน เห็นแก่ตัวไม่สนไม่แคร์หรือว่าไม่อยากทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นหรือว่าแก้ไขอะไรบางอย่างเลยเหรอคือเขามีอะไรที่โฟกัสความเป็นส่วนตัวของเขาอยู่ นะคะถามว่าเขาอยากที่จะแบบว่า มีโอกาสดีๆกับคุณไหมก็อยากมีคิดถึงนะคะแต่เขาก็จะโฟกัสที่ตัวของเขาหรือเรื่องของเขาก่อนนะตอนนี้นะคะ โอเคนะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเลิฟๆค่ะ